สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ปากพาซวย งานเข้าสายสมรหลังรัฐมนตรีกีฬาลาว สั่งให้ชี้แจงเหตุวิจารณ์มวยไทย รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬาประเทศลาว สั่งให้นายสายสมร ไชยสร ประธานสหพันธ์มวยลาวเร่งชี้แจง เหตุที่เจ้าตัวออกมาสนับสนุนกุน ขแมร์และวิจารณ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ อิฟม่า รวมทั้งโจมตีมวยไทยว่าเป็นเพียงศิลปะการต่อสู้ของปลอมที่พยายามทำให้ชาวโลกเข้าใจผิด ก่อนหน้านี้หัวเรือใหญ่วงการมวยลาวออกมาพูดถึงประเด็นร้อนซีเกมที่นำกุน ขแมร์เข้ามาแข่งแทนมวยไทย แม้หลักฐานหรือเอกสารต่างๆจะชี้ว่ากีฬาการต่อสู้นี้เป็นของไทย แต่นายสายสมรกลับบอกว่าไทยเป็นของปลอม ของจริงคือกุน ขแมร์ ล่าสุดทีวีเอเชียฟรีสื่อดังของประเทศลาวได้เผยว่านายกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาได้มีคำสั่งให้นายสายสมร ไชยสรเข้าพบ พร้อมทั้งให้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าเหตุใดถึงออกมาพูดโจมตีเพื่อนบ้านแบบนั้น พวกเขาขอให้ประธานสหพันธ์มวยลาวทำหนังสืออธิบายว่าทำไมถึงออกมาพูดแบบนั้น ซึ่งการกระทำดังกล่าวสร้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และทำให้รัฐบาลลาวไม่พอใจ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน หน่วยงานรัฐสภาได้แจ้งเรื่องไปยังกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาเพื่อขอให้ดำเนินการกับนายสายสมร ไชยสร หลังจากที่ออกมาพูดกล่าวหาแบบนั้น และมีรายงานว่าเจ้าตัวรู้สึกผิดกับการกระทำดังกล่าว รวมทั้งเตรียมออกแถลงการขอโทษไปยังประเทศไทย เจ้าหน้าที่ภายในเผยถึงรายละเอียดของเรื่องนี้ ข่าววงในของสหพันธ์มวยลาวเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ นายสายสมร ไชยสรจะออกมาขอโทษผ่านเฟซบุ๊กของเขา เพราะเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับฝ่ายตน ทำให้รัฐบาลเป็นกังวล ขณะเดียวกันคนในวงการมวยลาวหลายคนก็ไม่พอใจกับการกระทำนี้ เพราะมองว่าพูดมากเกินไปไม่ส่งผลดีอะไรกับวงการมวย และอาจจะทำให้นักมวยลาวที่หากินในไทยมีปัญหาด้วย ปัจจุบันวงการมวยของลาวยังไม่พัฒนาไปถึงระดับอาชีพ มีค่ายมวยประมาณ 10 แห่ง นักกีฬาส่วนมากเดินทางมาแข่งขันที่ไทย เหตุเพราะค่าชกที่ลาวจะได้เงินค่าตัวประมาณแค่ 1 ล้านกีบ หรือ 2,036 บาทเท่านั้น แต่ถ้ามาชกในไทยแค่ระดับเริ่มต้นก็สตาร์ทที่ 5,000 บาท แต่ถ้าขึ้นไปถึงระดับชื่อดังจะได้เงินตอบแทนประมาณ 70,000 บาทเลยทีเดียว โดยสปป.ลาว คือหนึ่งใน 7 ประเทศที่ส่งแข่งขันกุน ขแมร์ ซึ่งมีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งสิ้น 6 คน ตั้งเป้าคว้า 2 เหรียญทองในซีเกมส์ 2023 ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ